ก็
มีกี่เม็ดนะ
ประเดิมสักชุดหนึ่งอะไรอย่างนี้
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
มีทองแดงครับ
เพชรมาประเดิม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 
คนไหนครับคนไหนครับ
ผมหัวชมพู
ประเดิมสักชุดหนึ่งก่อนประเดิมสักชุดหนึ่งก่อนตอนมันยังไม่มีเวลาฟ้ามันติด story ตังในบัญชีเลย1,000แม่งเป็นคนที่ใช้เผาผ่านตังได้เร็วที่สุดแล้วมั้ง
40ไว
แล้วกูทำลงอาคมของกูลืมหยิบค้อน หยิบค้อนก่อนหยิบค้อน
เจ็ดกิมไม่ต้องกลัวว่าไม่มี
ซื้ออะไรพี่
ไม่ได้มาใส่ตัวพี่เจมส์
พี่ผู้ซื้ออะไรอ่ะ
ได้ค้อนต้องทำคาถาปะไม้พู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 แล้วกูตีติดติดไม่ติดติดไม่ติดติดไม่ติดชุดเดียวไงเขาเรียกประเดิมประเดิมประเดิมก่อนชุดเดียวชุดเดียวชุดแรกก่อน
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน
ก็คือติดมาแล้วล่าสุดแล้วล่าสุดพี่กูดีดดูยกอากาศแล้วล่าสุดพี่กูไม่ทันชาติแล้วเดี๋ยวรถ
มายืนข้างหลังไหมมันจะได้แบบรับได้ดี
4 5 6 7 8 9 10โอเค
เหี้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ยหอมา
เหี้ยเหี้ย
มาไงวะ
ตายหมดแล้ว
โอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
มาครับมาครับมาครับ
นึกว่าจะหาไม่เจอซะแล้ว
โถ่ไอ้ที่
เหี้ยเมื่อกี้จะระเบิดอะเพิ่งแกฮอมา
ไม่เข้ามา
โอเค
มาแย่งกันไปทีละคน
โรงเรียนริว
อ้าวโรงเรียนริวทาน
สถานีต่อไป
ที่มันมีเพลง
บ่อหลังว่าไงครับบ่อหลังอ่ะ
นายกแป๊บนึงครับแป๊บ
ตอนนี้เพลงอยู่
นายก
พี่ต้นลงไปเอา
ฮัลโหลนายกครับนายก
ครับแป๊บนึงนายก
นายกนายก
นายกครับนายก
ได้ยิน
โอเค
ฮัลโหลครับนายกนายกดีปะ
ได้ยินครับได้ยิน
ใครตัวขาดใครตัวว่างว่าง
ไอ้มิกกี้กินมาให้พี่5 อันดิ628
ไม่ก็พี่ต้นตัวว่างไง
ในรถกินไม่ได้
ไม่ผมอยู่
ในตัวผมมีอยู่55 อัน
ใครในตัวมีอยู่แบบ5 ขวด6 ขวดบ้าง
ผมมี10 ขวดในตัว
ลงมา
พี่สองอ่ะพี่สองอ่ะ
มี46
เออพี่สอง
เลยนะพี่
สีขาวถ้าผมบอกว่ายกต่อไปพร้อมถ้าไม่พร้อมยกมือนะถ้าพร้อมยกมือนะถ้าไม่พร้อมกดนั่งเลยนะ
โอเคพี่
โอเคให้รู้กันเราจะได้ดำเนินการแบบไวๆคนเขาจะได้ในเมืองเขาจะได้เล่น story กันต่อ
จับกลุ่ม5หน่อยจับกลุ่ม5หน่อย
ผมว่านะครับ
ลุยขออาวุธน้อง
เนี่ยเขาอยู่ story มาดูเราอ่ะ
มึงอย่าพูดกันเรื่องไร้สาระเยอะเกินไอ้หลอกกูถามตั้งแต่หน้าเลเบลแล้วว่า
เยอะเกิน
จับกลุ่มนับ5นับเลข5
มึงนับเลข
ห้า
เลขห้า
นี่ไง
ตรงนี้คันหนึ่งครบ
ตรงนี้คันหนึ่งครับ
ทำไมเรายืนแล้วมันดูน้อยกว่าเขาว่าไอ้บิน
ไม่พี่ว่าเขายืนในนี่เขายืนสองกลุ่มกลุ่มละ10เขากลุ่มละ10พี่
ไม่ใช่หมายถึง
ปวดฉี่ว่ะเฮ้ย
กลุ่มพี่ต้นปะกับกลุ่มเราอ่ะกลุ่มเรามันดูน้อยกว่าเลยเว้ยถ้ามองแบบ
ไม่
เขาเราอยู่แอดไง
ยืนแยกไง
เขายืนแยกยืนห่าง
มุมกล้องไงเฮียมุมกล้อง
อาวุธอาวุธอาวุธ
โฟกัสหน่อยโฟกัสโฟกัสโฟกัส
มุมกล้องฝั่งเรานี่คือ
เริ่มพูดเรื่องไร้สาระพอมา
เล่นตามสันดานหาจังหวะเข้าเอา
ชิบหาย
JAK ขึ้นอย่างนี้
ใครไม่ใครมีเพลง
พร้อมแล้วยกมือ
เอายกมือพี่
ไม่พร้อมทุกคนนะมีเพลงทุกคน
พอกดยกมือแล้วมันเป็นตัว X พอกดยกมือเก็บอาวุธไอ้
ไม่เป็นไร
เออก็เก็บค่อยควักก็ได้
กว่าจะวิ่งถึงนี่
อย่ากดเมาส์เล่นเลยอย่ากด R เล่นเด้อ
แล้ว JK ขึ้นอย่างนี้กูมีพลัง
ไม่ต้องเก่งเว้ยเล่น
ชิวชิวชิวดิซอนเขาก็อะไรเขาอยู่
มันตึงอ่ะมันตึงอ่ะมันตึงอยู่แล้วมันตึงอ่ะมันตึงอยู่แล้วไอ้เหี้ยเราเล่นเต็มที่ของเราเนี่ยก็พอแต่วิเบเล่นหลังเลย
นี่ดูเสียบปิงกูนำหน้านะ
พร้อมแล้วไปคว้าอาวุธคว้าอาวุธ
บวกแล้ว
แล้วมันแบ่งสองข้างไว้ระวัง
เขาแบ่งฝั่งละ10เขาแบ่งฝั่งละ10
เราถมฝั่งเดียวเลยป่ะ
เออเราถมฝั่งเดียว
ฝั่งเดียวเลย
แล้วถมฝั่งเดียวเลย
ระวังโดน
เดียวเลย
ระวังโดนหลังนะระวังโดนหลัง
ไม่
จะถึง
ไม่สู้
จะถึงหลัง
LVT สู้ไม่สู้
เอาเลยเนี่ยเอาเลย
มาเข้าหน่อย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 มาได้มาได้
LVT สู้ไม่สู้
ชนได้ชนไปเลย
เออสวย
นี่
ตัวเก็บตัว
หลังเข้าแล้วนะหลังเข้าแล้วนะ
หลังมาแล้ว
หลังเข้าแล้ว
หลังมานะ
หันตู้หลังเลยหันตู้หลังเลยหันตู้หลังเลย
ไปดิเข้าไปดิเข้าไปเล่น
พี่ลมหลุด
ไปเล่นดิ
อย่านัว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 
โอ้โหโดนชี้เหี้ยโอ้โหไม้กอล์ฟ
เอา
โอ้ยเอ้ยแหลกชิบหาย
ปาดไปสอง
โอ้โหหน่วงจริง
โอ้หน่วงหน่วงหน่วง
เฮ้ยทำไมกูล่วงวะ
ไอ้เหี้ย
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
สวยสวย
โอ้ตายตาย
นี่ขอยืมไม้เล่นสักอันครับวะ
ผมมีโมได้คนหนึ่งอ่ะแล้วมันก็หน่วงไปเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ตายไปสองตัวไอ้สัตว์กูก็โดนเข้าทีเดียวเลย
เฮ้ย
LVT สู้ไม่สู้
เขาเริ่มแล้วความอาวุธ
คนเยอะพยายามบูทคนเว้ยไอเห็นตัวปั๊มอ่ะบูทคนเข้าไปเลยคนเยอะอย่างเงี้ยเล่นได้
เอาใหม่พี่เอาใหม่พี่เอาใหม่พี่สู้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 เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
อยู่อ่ะเล่นไอ้นั่น
พี่ก๊อตอยู่ช้าก๊อตจีช้ามากเลยนะก๊อตจีช้ามากเลยนะพี่
หลังมานะหลังมานะ
เอาพี่เอาพี่เอาพี่
เฮ้ยเฮ้ยหลังถึงก่อนนะหลังถึงก่อน
ไม่มันรวม
แล้วมันรวม
ปิงกลับมาปิงกลับมา
ดูดิมันว้า
โอ้ระวับระวับแล้วก็เจ็ดร้อย
ลำได้ลำ
ไม้ไอ้สนามเข้าไม้
ชนหน้าพี่
หลังไม่ทันหลังเข้าหลังเข้าเบ้าหลังเข้ามา
ซ้ายซ้ายซ้าย
ชนเลยชนหลังชนหลังเลยชนหลัง
ซ้ายซ้ายซ้ายเนี่ยหลังเข้า
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
สวยสวย
ลงหนึ่งลงหนึ่ง
หลังไม้สองหลังไม้
หลังมาหลังมา
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โอ้โหโดนไม้สวนยิ้มโอ้
โอ้ยเหี้ยโดน
อะไรอ่ะกูโดนอะไรอ่ะ
เหยียบโอ้กูโดนอะไรวะกูโดนอะไรวะ
ตีผม
สวย
โอ้โห
ยิงตายหนึ่งพี่
ไอ้ที่ damage รุ่นเดียว
โดนลุมโดนลุม
เอาแล้วกูโดนอะไรตายกูโดนอะไรตาย
พี่ผมโดนอะไรผมโดนอะไรนี่อ่ะโอ้โห
หน่อย
เฮียรอบนี้กูโดนไม้สองตัวเลย
ใครใครเพนจะหมดบอกนะ
บอกอะไรนะบอกอะไรนะ
ใครเป็นจะหมดบอก
บอกอะไร
446พี่446
ไปไปไป
พี่เราแบ่งเราแบ่งมันปะ10 10อ่ะแล้วก็บวกกัน
ไม่ต้อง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 
ไม่เดี๋ยวมันก็รวมอยู่ดีมึงไม่เห็นเหรอไอ้เหี้ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
มันแบ่งเพื่อมันจะได้ดู
ไม่มันแค่นี้เว้ยมันแค่แบ่งคนคุมไฟ
เช็คคนเช็คคน
ที่กลับมาซ้ายดิกลับมาซ้ายดิกลับมาดิ
ไป
มากลับมา
ซ้ายลงซ้าย
มากลับมากลับมา
เอาไม้ให้หน่อยเอาไม้ให้หน่อย
เฮ้ยเราถึงซ้ายก่อนเราถึงซ้ายก่อนเราถึงซ้ายก่อน
เอาเลยเราถึงซ้ายก่อนเราถึงซ้ายก่อน
วิ่งมาแล้ว
ซ้ายก่อนซ้ายก่อนเออ
หลังเข้าหลังเข้า
ไอ้แทงผิดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยล่วงเลยไอ้สัตว์เอ้ยกูยังไม่ได้ทำเหี้ยเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยไม้สัตว์
โอ้โหกูโดนเฮียอะไรเนี่ย
โอ้โดนอีโม
โอ้กูโดนอีโม
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้โทษโทษโทษ
โอ้ยเหี้ย
เราเมื่อกี้เราเข้าสวยเราเข้าสวยทุกอย่างเว้ยเราเล่นดีทุกอย่างเว้ยมันนั่นแหละอย่างที่ว่าขาดที่แบบอยู่ๆเราก็โดน damage ทีเดียวแบบ
โดน damage แล้วก็เรื่องของอาวุธนิดหน่อย
มันสายน้ำแน่นอนรับประกัน
เออแล้วพี่ก็เจ๋งมันดึงผมนะพี่เนี่ย
อย่างเดียวอย่างเดียวคือพยายามอย่านัวแค่นั้นพอเลี้ยงได้เลี้ยง
พี่เอาหน่อยเว้ยพี่เอาหน่อยเว้ย
มันจะชนตอนนี้มันจะชนตอนนี้มันจะชน
ชน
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 เอาหน่อยพี่เอาหน่อยพี่
เลย
ชนมันชนตอนนี้มันชน
เอาหน่อยพี่เอาหน่อยเอาหน่อยนะ
พี่ชูระวัง
เฮ้ยโทษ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 
เฮ้ยแล้วกูโดนใคร
damage ไม่ดูอีกแล้ว damage ไม่ดูอีกแล้วเราแทง damage
เฮ้ยเหี้ยใครโดนคีวะ
พี่ปิง
เฮ้ยเอ้า
โดนขี้แกสัตว์เอ้ย
โดนขี้หลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโทษพี่ก็
โอ้กูโดนดิอ่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สภาพมันไม่ได้ไปเลย
โอ้โหกูโดนยิมโม
โอ้โหโดนอีโมได้ไง
ไปไหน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 
กูโดนอีโมเหี้ย
อีโมหนึ่ง
ไอ้เหี้ยอีโมได้ไงวะ
มันลำ
ไอ้เหี้ยคอ
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยคุยโดนถม damage อีกแล้วไอ้เหี้ยไม้แม่งไล่ตีกูอย่างเดียวเลยไอ้สัตว์
เห็นแทงกันไม่โดนเลยเนี่ยเมื่อกี้
มัน warp ไอ้เหี้ย
สวยก้อนสวยตอนระวังหลังไม่
หลังเข้าหลังเข้า
ไอ้ทำไมมันแทงวะเดี๋ยวโทษโทษ
เวียงเวียง
สวยเสียบไป
โอ้ละวา
เสียบเองเฮ้ยเหี้ยมันเสียบโดนเพื่อนนะเว้ยทำไมโดนเราอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันบูทเพื่อนมันบูทเพื่อนเหมือนบูทศพอ่ะ
โอ้ลูกโดน
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
เมื่อกี้ดีอยู่
เกือบหมดแล้วน่ะ
ไม่
โมไปได้ทั้งสองตัว
เขายังไม่หิว
ใครไม่มีเพนบอกนะ
เวลกัน
อาวุธด้วย
เฮียกูโดน
เอา LVT LVT สู้ไม่สู้ LVT สู้ไม่สู้
ชนเลยนะนี่ชนเลยนะชนเลยนะ
เราเป็นเฮียที่
ชนเลย
เขาไวสัตว์
จนสักข้างเลย
เนี่ยชนหน้าเนี่ยชนข้างหน้าเลย
เก็บวิ่งไปด้วย
ระวังข้างระวังข้าง
ไอ้วินเก็บกิ้งไว้ดิ
ข้างก่อนข้างก่อนข้างก่อน
หลังก่อนหลังก่อนหลังก่อนปะทะดิ
นะกูมา
พยายามหันหลังให้นะพวกนี่โดนสวย
โอ้โหยังแม่
ไม่กอบไม่กอบไม่กอบโอ้โหเฮียโดนสัตว์
โอ้เหี้ย
ไอ้รถโทษโทษเฮ้ยมันลำมานี่อ่ะ
มันลำมาโดนกูเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้หลัง
โอ้โหปั๊มยา
ใจเย็นใจเย็นเรียบร้อย
ไม้อยู่ดีมันขี้ผมเฉยเลย
กูโดนมีสองกูโดนมีสอง
โอ้โห
เฮ้ยมันนั่งปั๊มยาเลยได้ไง
ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ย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 
นั่งปั๊มยาอยู่ข้างหน้ากูแล้วพี่ผมนั่งปั๊มยากับมันอยู่อ่ะสองตัวเห็นปะอยู่มันนั่งปั๊มยาแล้วคาตานะอีโมผมตอน
เอาแล้วใช่ปะ
ผมไม่เกิดแล้วผมไม่เกิด
ไม่ได้สักวินเลยไอ้เหี้ยรอบนั้นน่าได้ที่หายรอบสามอ่ะเดี๋ยวได้
อันนี้มันกี่เกมอ่ะอันนี้กี่เกม
ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องขอบคุณ
มากครับ
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปยืนเซ็ตเลย
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
เซ็ตเลย
ถ่ายรูปหน่อยครับ
เฮ้ยพี่บอกหน่อยว่า
สวย
เขาขึ้นไปก่อนดิ
งั้นเดี๋ยวนี่พี่งั้นเดี๋ยวไอ้หลอดลงมา
เดี๋ยวผมมีตากล้อง
ลงมาลงมาให้เขาขึ้นไปลงมา
เดี๋ยวผมมีตากล้องมาถ่ายรูปให้เลยเซ็ตดี
ไอ้ไปอยู่ข้างหน้าดิไปอยู่ข้างหน้า
มีตากล้องปะเนี่ยมีได้เพจปะเนี่ยมีได้เพจไหมมีได้เพจอ่ะ
ไอ้หลอดนะคน
ๆมีตากล้องผมเอาตากล้องมาถ่ายแล้วเซ็ตดีๆเลย
อยากกินลาขาวดี
เฮ้ยพี่เรายืนให้มัน
ขออยู่ด้วยนะ
ให้มันเป็น
ขอตรงกลาง
เป็นคนหน่อยดิไอ้เหี้ย
ขออยู่ตรงกลาง
ดีหน่อยเยอะ
ได้
ต้องการไอ้หลอดว่ะ
เลย
ไม่นะอย่าไปพูดอะไรเลยนะ
ถ่ายรูปรุ่นเลยอ่ะ
เออ
กูรู้สึกเหมือนกูถ่ายบัตรประชาชนอะ
ถ่ายรูปรุ่นนะพี่
หน้าโคตรนิ่งเลย
ข้างบนเขายืนกัน
ผมฝากตากล้องเลยนะ
ผมจะเปิดตอนเรียก
ยืนกัน
นี่เดี๋ยวให้ตากล้องบอกเดี๋ยวฟังกล้องข้างหน้าเลยว่าเขาให้ใครยังไงบอกเขา
ไอ้สูแดงนี่มี RPT พี่ระวังนะพี่อย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่กลัว
อ๋อโอเค
อีโมฟรีอ่ะ
ตัวพวกมึงก็กลับเอง
โอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
แล้วมึงกลับเองคำเดียวรู้เรื่อง
เลยใช่ตากล้องยัง
คำเดียวคือยอมเลยอ่ะไม่กลับ
มาเอ้ย
ไม่มีเรียกรถด้วย
มาไอสัตว์สองชุดไม้สัตว์ติดไม่ติด ถอดดำไม่ออกออก
785ครับ
อะไรนะครับ
785 785
ทุเรียน50ทุเรียน50
มาไอ้สัตว์สองชุด ประเดิมประเดิม ติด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 
การหน่อย
ได้ครบยังครับ
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน
ติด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  ส่วนประกอบไม่เพียงพอขาด ของกูก็ครบหมดแล้วนะ เมื่อกี้บั๊ก ตีเรามีต้องติดแน่นอนไม่ติดนี่คือแบบเครียดมากเลยนะ
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน